ละครชีวิตรักย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่สองจากความเดิมตอนที่แล้วบัวสวรรค์ได้โดนกระจกดูดเข้ามาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอได้มาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านชื่อคุณนายสวยศรี ที่นี่มีเรื่องราวมากมายจนบัวสวรรค์ไม่อยากกลับ นางไฝ นางไฝเมื่อไหร่แกจะมาฮะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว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 ฉันจะหักเงินเดือนแก มาแล้วค่ะคุณนายค่ะไฝดำมาแล้วเด้อ แกไปไหนมายะนางไฝดำปล่อยให้ฉันรอตั้งนานไหนว่าจะทำสาคูไส้หมูให้ฉันกิน รอจนฉันจะกลายเป็นหมูแทนแล้วเนี่ย นี่เด้อคะคุณนายสาคูใส่หมูค่ะ ร้อนๆหอมกรุ่นเลยค่ะคุณนาย ไหนว่าแกจะทำเองไปซื้อมาทำไมยะเปลืองจะตายเดี๋ยวเงินที่ให้ไปก็ไม่พอนางนี่นี่ บ่ต้องห่วงค่ะคุณนายไฝบ่ได้ซื้อพอดีว่าไฝคุยกับเจ้าของร้านถูกคอคุยกันเรื่องหวยนะคะคุณนายเขาก็เลยเอาให้ยกไข่มานี่สามถุงเลยนะคะคุณนาย ตายรู้จักพูดในยะนางไฝ ไปคุยเจ้าไหนล่ะวันหลังฉันผ่านไปตลาดฉันจะได้ไปคุยมั่ง ก็เจ้าหน้าตลาดเลยค่ะคุณนายได้หวยมาด้วยนะคะคุณนายไฝอะซื้อมาฝากด้วยลอตเตอรี่สองใบจ้า อุ๊ย แกซื้อลอตเตอรี่มาฝากฉันเหรอไฝ แม่นแล้วค่ะคุณนายบ่ต้องห่วงกลัวว่าไฝไปเอาเงินมาจากไสนะคะพอดีไฝโชคดีย่างไปย่างไป ไฝเก็บตังค์ได้ค่ะคุณนายตั้งห้าร้อยบาทไฝก็เลยแบ่งมาซื้อลอตเตอรี่ให้คุณนายค่ะ โถแม่คุณแม่มหาจำเริญ มีแก่คนเดียวเนี่ยดีกว่ามีนางแตงสามคนอีก แหมคุณนายค่ะพอได้ของฟรีแล้วก็จากด่าเป็นชมเลยนะคะชมกันขนาดนี้ ทำไมไม่ยกลูกชายให้พี่ไฝไปเลย บ่นอะไรนางแตงไปซักผ้าไปมัวแต่บ่นอยู่นั่นน่ะ โอ้ยซักอะไรทุกวันคะคุณนายมันเปลืองน้ำเปลืองผงซักฟอก อุ้ยจริงของแก ถ้างั้นพรุ่งนี้ค่อยซักก็ได้มันเปลืองน้ำผงซักฟอกก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเนี่ย ค่ะถ้างั้นหนูขอตัวไปฉี่ก่อนนะคะคุณนาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางแตง ฉี่แล้วครั้งเดียวอย่าเพิ่งกดชักโครกนะ รวมกันสักสองสามทีก่อนค่อยกดแหมกดแต่ละทีน้ำเสียไปตั้งลิตร ฮะ คุณนาย สามทีค่อยกดมันจะไม่โหดไปหน่อยเหรอคะคุณนาย เอานะ ช่วงนี้ค่ามิเตอร์น้ำมันแพง ช่วยๆกันนะนางแตงอ่อน บัวสวรรค์ยืนหัวเราะคิกคักกับความงกของคุณนายสวยสี เสียงหัวเราะนั้นดังจนแตงอ่อนได้ยิน ใคร นั่นใคร แอบอยู่แถวพุ่มไม้นั่นน่ะ อุ๊ย มีคนเห็นเรา หลบไปดีกว่า ว้าย แล้วร่างของบัวสวรรค์ก็โดนดูดกลับมา เพราะเสียงนาฬิกาปลุก หญิงสาวตื่นมาด้วยอาการงงๆ นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย ทำไมฝันเหมือนจริงจัง แต่ก็สนุกดี เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปสมัยนั้นจริงๆเลย หญิงสาวว่าแล้วก็แต่งตัวไปเรียน รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก อยากกลับบ้านไปนอนฝันอีก เธอรู้สึกชอบผู้หญิงตัวดำๆที่ชื่อไฝดำคนนั้นอย่างไรก็ไม่รู้ หญิงสาวเดินผ่านรูปของยายทวดแล้วสะดุดตา เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงในฝันของเราถึงได้หน้าคล้ายคุณทวดจัง เสียก็แต่ตัวดำ ถ้าจับคุณยายทวดตาตัวนะ เหมือนเลย มีอะไรเหรอลูก เห็นจ้องคุณยายทวดตั้งนานแล้ว ฮะ มองคุณยายทวดค่ะ เมื่อคืนบัวฝันเห็นผู้หญิงคนนึง หน้าคล้ายคุณยายทวดมากเลยค่ะ ก็คงคุยเรื่องคุณยายทวดมากไปละมั้ง เลยเก็บเอาไปฝัน เดี๋ยวแม่ว่าจะเอารูปคุณตามาติดไว้ด้วยคู่กัน มันหล่นมาหลายเดือนละ แม่ว่าจะเอาไปซ่อม แม่ก็ลืม คุณทวดหล่อมากเลยนะคะแม่ สมัยนั้นน่าจะเป็นดาราที่หล่อมาก ใช่จ้า เป็นดาราดังมากๆเลยล่ะ แต่มารุ่นเราไม่มีใครเข้าวงการบันเทิงเลยสักคน สนไหมล่ะเราอะ อุ๊ย ไม่ละค่ะแม่ อยู่เฉยๆแบบนี้ดีกว่า ไม่อยากดัง วุ่นวายชีวิตไม่เป็นส่วนตัว จ้า แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไปกินข้าวแล้วก็ไปเรียนนะลูก เมื่อไปถึงมหาวิทยาลัย หญิงสาวเข้าไปในห้องสมุด ยังคงปรึกษาเรื่องราวของการย้อนเวลา การย้อนเวลาสามารถทำได้ หากเรามองว่าเวลาคือสิ่งที่เดินทางเป็นเส้นตรง โดยเข็มนาฬิกาเดินจากอดีตมายังปัจจุบัน และมุ่งต่อไปสู่อนาคตอย่างต่อเนื่อง หากเราเดินทางผ่านรูหนอนแล้วจะถูกส่งไปยังที่ใดที่หนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะช่วงยุคสมัยไหน รูหนอนเหรอ เราต้องหารูที่ว่านั่นให้เจอ บัว อ่านอะไรอยู่อะ โอ๊ย เรื่องของการย้อนเวลา time machine อีกแล้วเหรอ อยากจะบ้าตาย อะไรของแกเนี่ย ฉันไม่ได้บ้านะ ฉันว่าเมื่อคืนเนี่ย ฉันอาจจะย้อนเวลาได้ บ้าไปใหญ่แล้วแกเนี่ย ไหน ว่ามาสิ แกย้อนไปสมัยไหนยะ พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบสาม ตาย สมัยเนี้ยฉันจำได้ มีดาราดังๆชื่อพีทด้วยล่ะ ช่วงนั้นน่ะบูมมากเลยนะเธอ แกรู้จักดาราคนนี้ด้วยเหรอ รู้สิ ยายทวดฉัน ยายฉันมีรูปติดเอาไว้เต็มบ้านเลย กรี๊ดกราดกันมากเลยนะ สมัยนั้นน่ะ ตลกเนอะ สมัยนั้นถ้าจะให้รถเคลื่อนที่ต้องเติมน้ำมัน อยากเห็นจังว่าการเติมน้ำมันเป็นยังไง สมัยเราแค่กดปุ่มรถก็แล่นละ ดาราที่ชื่อพีทหล่อมากเลยเนาะ ฉันก็ชอบ หืม เกิดทันเหรอยะ ป่านนี้ถ้านับอายุก็น่าจะร้อยกว่าปีแล้วมั้ง ชอบสิ ชอบแน่นอนล่ะ ก็เขาเป็นคุณทวดฉันนี่ ฮะ จริงเหรอ แกพูดจริง หรือว่าอำฉันเล่นเนี่ย จริงสิ ไม่เชื่อก็ไปดูรูปที่บ้านได้ อึ้งเลยสิ ทายาทดาราดังเลยนะฉันน่ะ จะบอกให้ ตาย เป็นเหลนของคุณทวดพีท ทำไมหน้าตาหลานไม่ให้เลยเลยยะ นางนี่ แกว่าฉันขี้เหร่เหรอ <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว ไปได้แล้ว หิว เออ ไปก็ไป ทางด้านบ้านของบัวสวรรค์ น้ำหวาน แม่ของเธอได้เข้ามาทำความสะอาดห้องนอนของลูกสาว พอเห็นกระจกก็แปลกใจ กระจกอะไรเนี่ย เก่าจัง ร้าวแล้วด้วย เอาไปเก็บในห้องเก็บของก่อนดีกว่า วางไว้ตรงนี้เกิดมีใครมาโดนชน เจ็บตัวเปล่าๆ จบไปแล้วนะคะ สำหรับย้อนเวลาหาไฝดำค่ะ น้องๆชอบกันไหมคะ พี่ตั๊กทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะคะ บอกว่าชอบเรื่องสะใภ้ไฝดำมากนะคะ ก็เลยเอาใจสักหน่อยนะคะ ก็เราก็กลับไปหาไฝดำกันอีกที แต่คราวนี้รุ่นเลนนะคะ มาดูว่าจะสนุกเท่าสะใภ้ไฝดำกันหรือเปล่า ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์เยอะๆนะจ๊ะ